ครับวันนี้ อะไรนะทะเลเคลื่อนที่มาที่ ปรางค์กูนะครับ ข้างตลาด เอส ซี จี โอ้มีปลาทูต้ม อืม ว้าว นี่ปลากุเลา ปลาสลิด โหเยอะเลย มีไส้กรอก คนแน่นมากเลยครับ คนแน่นมากเลย อืม
ล้างปูบ่อยๆนะล้างปูอ่ะ
ดีนะทางนี้หน่อยดีนะ ฮะ
จะเอากุ้ง
เออ รู้แล้วเนี่ยมาตรงนี้ ยำปลาดุกฟู โอ้คนแน่นมากครับ แกนแกนแล้วออกมานี่แม่ ดิบ กุ้งเจอแล้วกุ้ง
ตัวละตัวตัวละกี่ล้าน
อืมอืม สองร้อยหกสิบห้า มันไปตัก
พ่อพ่อครับ
ครับ โหเละเลยน้ำ ฮะ
อันนั้นแป้งอะไรอ่ะ
ฮะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นขนม
นมอะไร
ขนมโรตี
โรตี โรตี เอาโรตีได้ไหม โรตีของอร่อยแบบปัง
เบิร์นดัง กับเบิร์นนี่ยังไงเราเวทเบียร์รวบเหรอ <laughs> เฮ้ย
อ๋อมันที่บ่มีของมีขนมตัวนั้น
หนึ่งตัวตน คนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่
ฮะ
แซลมอนดองได้ไหม
อะไรนะ
แซลมอนดอง
ไหน นี่เหรอ
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม
โห ปลาแซลมอนเบลเลอร์เลย
พายุฝนอยู่บนฟ้าฟ้า
นี่ปลากระพงขาว
ยังไม่นานตะวันสาดแสง
ถ้าเอาแซลมอนอ่ะเราไปกินที่อันนั้นดีกว่า
ไม่นับจ้า
มันไม่มี แซลมอนดองมันมีแต่กุ้ง
เอาเนี่ย
น้ำจิ้มนะครับเรามีสองรสนะครับน้ำจิ้มของเราวันนี้นะครับสีแดงรสแอปเปิ้ลสีเขียวรสสีแดงรสสตรอเบอรี่สีเขียวรสแอปเปิ้ลนะครับ
นี่ตัวใหญ่มากเลยสี่ร้อยห้าสิบ
ฝากด้วยจ้ะ
อืม โห ใหญ่จริงๆ
ด้านนี้เป็นไซส์จัมโบ้เลยนะพี่ไซส์โบ
เออ ใส่จัมโบ้อะ เรามาดูกุ้งกันนะครับ เรามาดูกุ้ง
เราซื้อมันแล้วเราไปเลี้ยงเลยไหม
อันนี้ตายแล้ว ถ้าตายนอกน้ำนี่ มันจะอยู่อยู่ที่สามร้อยสามสิบห้าบาท
มันเป็นกุ้งไม่สด
อืม อืม
เป็นกุ้งไม่สด
อืม ลอกคราบ ผู้ผู้ผู้ใหญ่ลอกคราบ ลอกคราบคืออะไรอ่ะ
ลอกคราบครับ
มันจะออกบ่
ใช่ครับ นิ่มครับ
อ๋อขออนุญาตนับดู เอ้ยน่าเอาอ่ะ เทปน่าเอามากเลยอ่ะ
อันนี้หัวหลุด
แต่อันนี้มันคนละเกรด อันนี้จะน่าเอานี่แต่นั่นนั่นแช่นานนิดนึง